อืม
ยังได้อยู่ใช่ไหม
น่าจะได้อยู่
อืม
เอาละเราจะมาลองความเร็วสูงสุดกันสักหน่อยรอรถว่างแป๊บหนึ่ง
ยังมาอีกสองคัน บรรทุกคันหนึ่งกับมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวให้มอไซค์ไปก่อนเดี๋ยวเราเพื่อเราจะสอย โอเคครับ ไม่ต้องบอกชื่อนะ
อืม
วันนี้เรามาเทสรถอะไรครับ
X-Trail สองจุดศูนย์ E ขับเคลื่อนสองล้อ
อ่าครับ ก็ จริงๆแล้วบอกเลยว่าไม่ชัวร์ครับ <laughs> ว่าเป็นรุ่น E หรือว่าแต่หรือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นหรือกลางๆประมาณนี้ครับ เคนหนนล่องแล้วพร้อม
สามสองหนึ่งไป ดูสิครับจะได้เท่าไหร่ครับ ไล่ไปละไล่เข้ามาละ
จริงๆเมื่อกี้เทสศูนย์ถึงร้อยได้ เก้าจุดเก้า วิเลยนะ
อืม ร้อยแปดสิบที่เกือบเกือบจะหกพันละ ร้อยเก้าสิบ เกือบเกือบร้อยเก้าสิบ
หมดยัง